สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Epic Mini Game นะครับ ตอนนี้ผมรอเล่นรอบต่อไปอยู่นะครับ เสียงดังไปไหมครับ ถ้าเกิดดังไปสามารถบอกได้นะครับ รอตาต่อไปนะครับ ผมปิดเสียงเพลงเลยแล้วกันนะครับ เกมต่อไป Bomb Away นะครับ มาครับ จะมีคนปล่อยระเบิดลงมานะครับ ปล่อยลงมาแล้วครับ เขาปล่อยลงมาแล้วครับ ระเบิดแล้วครับ ระเบิดแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ถ้าเกิดผมตายโดยไม่รู้ตัวช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าบางทีผมอาจจะไปมองตรงอื่นนะครับ มาครับ ระเบิดรัวมากเลยนะครับ เสียงดังไปไหมครับ ระเบิดดังมากเลยนะครับ ดังมากเลยนะครับ เสียงระเบิดนะดังมากเลยมาอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เฮ้ย ตายนะครับ โดนระเบิด ระเบิดเยอะมากเลยนะครับ Choose next 14 นะครับ ผมว่ายังไม่ซื้ออะไรเลยดีกว่านะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงนะครับ รอก่อนนะครับ เสียง ดังมากเลยนะครับ ต่อไป Collection Contention นะครับ เป็นแบบ VS นะครับ โอ้ เลเวล คือ Toy will start falling ของเล่นจะตกลงมา ให้เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ เก็บ เก็บ <laughs> มันเลื่อน มันกะยากอ่ะ เอ้ย กะยากมากเลย กะยาก กะยาก กะยากมากเลยนะครับ กะยากมาก ได้แล้วครับ ผมเพิ่งได้2เองนะครับ มันกะยากมากเลยนะครับ โอ้ บอมลาว ระเบิดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มีระเบิดแล้วนะครับ ระเบิดดังมากแล้วนะครับ โอ้ ดังมากเลยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ไหนครับผมอยู่ริม โตมา โอ้โห ดังมากโอ้ แต่มันดังมาหน่อยแต่ดังไปไหนมาเร็วเร็วเก็บไม่ได้ มา winner เราแพ้ เราได้น้อยมากมันกะยากมากเลยนะครับ น้องเพนกวินน้องเพนกวิน นายได้ช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ยไม่ได้ช่วยครับไม่ได้ช่วยเลย <laughs> นะน้องเพนกวินนายไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ โอ้โอ้ map lucky map ดวง มาแล้วเข้ามาแล้ว ยาเข้ามาแล้วยาเข้ามาแล้ว โซดา เคยเห็นจากช่อง YouTube มาแล้วนะครับ เคย เล่นมาแล้วนะครับ เคยดู YouTube นะครับ โซดาโซดาโซดา โซดานู่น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 ไม่ทันแล้วครับ โซดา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 เร็ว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  ไม่ได้ไปไหนตายก่อนแล้วครับมาเฮ้ยโซดาขอกิน เร็วเก็บ เก็บเร็วเก็บ เก็บ เฮ้ย กิน กินอีกเฮ้ย เอ้ย เร็ว เร็วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเข้ามาแล้วให้มันน้อยๆแล้วค่อยกินมาเร็ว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 เออกินเลย เอ้ยเออดวง วันนี้ มันเร่งเข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว เออเก็บมันกิน เออมันใกล้เข้ามา มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆชนะ อู้ เออ เกือบไม่รอดนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่นะครับ ชนะ8รอบนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ350 Turntable Turntable เป็นด่าน lucky นะครับ คนเลือกแบบนี้หรือเปล่า ไม่ต้องใช้ บาบุ่มบาบ้าบุ่มบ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 าบุ่มไปบุ่มบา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 บงบาบุ่มบาบุ่มบา บุ่มบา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 บุ่มมาแล้วมาแล้วเร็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 วบาบุ่มบาบุ่มเล่น นี่ไงเจนชายวู้ บาบุ้มเพลงบาบุ้มนะครับ บาบุ้มบาบุ้มบาบุ้ม บาบุ้มบาบุ้มบาบุ้ม มาดูกันนะครับ หมวกอะไรครับ หมวกอะไร อูฟได้ยินเสียงอูฟ โอ้ 9,000 วินนะครับ เขาเล่นกันยังไงนะครับ ปีศา Four Corner Four Corner ดานลักกี้ไงแล้ว อ๋อ สายตา ใช่ไหม ใช่ไหม วัด นึกว่ามันจะหมุน ไม่ใช่ ลวด ไม่มีใครรอด ไปหมด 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 ภาษาอะไรกันเนี่ย What the ไม่มีใครเล่นด้วยเลยใช่ไหม เดินเดียว มา ต่อ ดูหน่อย เกมดวงล้วนเลย คำถามคือเขาจะรู้ได้ไง มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วแต่คนเลือก ผมเดานะครับ คน จริงด้วยครับ ผมคิดว่าคนยืนเยอะเขาก็จะให้ตรงนั้นนะครับ จบเกมนะครับ รอต่อนะครับ อันนี้ มีคนเรียกอยู่นะครับ เป็นแบบภูเขาไฟ โอ้โอ้ เสียงดังมากเลยนะครับ เป็นแบบภูเขาไฟนะครับ มา อุ้ย ไม่ใช่ พญานาค หรืออะไร แต่หน้าคุ้นมาก มาแล้ว อย่า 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 มา อย่า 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 อยู่ อย่า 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 มันต้องไป มันจะไปทางนู้นวะ ไม่ มันเกมลุ้นมาก ไม่รอดนะครับ มันเอียงมากเลย มันเอียงมากเลยนะครับ โอ้ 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 เลเวล 24นะครับ เราเลเวลเท่าไหร่นะครับ เลเวล 4 โอ้ <laughs> อย่างลุ้นนะครับ ดูหน่อยครับ โอ้ <laughs> รอดกันได้ไง โอ้ ระเบิดเสียงดังมากเลยนะครับ ระเบิดเสียงดังมาก รอดมาได้นะครับ ผมไม่รอดเลยนะครับ ใครใช้ปืนเลเซอร์อะไรเนี่ย บาบา บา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  Battleship เป็นแบบต่อสู้ ต้องสู้กัน มี Epic Party นะครับ แต่ผมคิดว่าเล่นแบบปกติแล้วกันนะครับ Battleship มาแล้วครับ มีฝั่งสีฟ้า กับฝั่งสีอะไร Oh my god What the กระสุนมันควบคุมยังไงของมัน กล้องมัน Oh my god ควบคุมยังไงอะยิง โอ้โอ้โอ้ มันยิงไม่ได้ มามามา ข้างล่างครูดาวใช่ไหมใช่ไหมจริงด้วย ข้างล่างคือครูดาวรอก่อน ผมจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ไหน โอ้ เสียงดังมากเสียงดังมากเลยนะครับโห ระเบิดดังมากเลยนะครับระเบิดดังมากนะครับระเบิดดังมากเลยนะครับยิง ระเบิดเสียงดังมากนะครับระเบิดเสียงดังมาก มาแล้วนะครับระเบิดเสียงดังมากนะครับมาเลยครับไม่โดนอีกแล้วครับ ระเบิดเสียงดังมากเลยนะครับ ยิงเลยครับไม่โดนอีกแล้วครับ ไฟไหม้แล้วครับ เรือใกล้พังแล้วครับเรือยังไม่พังนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเสียงระเบิดดังมากเลยนะครับยิงไปเลยนะครับไม่โดนเลยครับ ไม่โดนเลยครับเรือจะพังแล้วครับแต่ก็ยังไม่พังนะครับเรือสีเขียวข้างล่างนะครับแต่ผมยิงไม่โดนเลยนะครับ มือใหม่แล้วกันนะครับไม่เคยเล่นนะครับด่านนี้นะครับไม่เคยเล่นเลยนะครับ ตีพวกตัวเอง <laughs> ยิงผิด สีแดงคนเดียวสุดท้ายสุดท้าย โอ้ ทำไมเรือไม่เดินนะครับ เดิน เดินไปตูมกันนะ เลงมันโดนนักกันเลย มันโดนไปไกลเกินอย่าตก เย่ ฮู้ ชนะ ฮู้ มากแหละ เลิกได้แล้ว มันคือปืนอะไร Crystal Clear Lucky เจอด่าน Lucky บ่อยมากเลยนะครับ Lucky OMG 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 มันคือด่านอะไร Crystal Star แกบอล แค่นี้ แค่นี้นะครับ จับปุ๊บชนะปั๊บ แค่นี้ไปเบื่อดีกว่าครับ จบแล้วครับ จับปุ๊บจบปั๊บ วัดเดะ จับปุ๊บจบปั๊บ แทบไม่ต้องเล่นเลยนะครับ เล่นปุ๊บชนะปั๊บ มาทำอย่างอื่นรอก่อนนะครับระหว่างรอรอบต่อไปนะครับ ปกติจะมีทางให้เล่นตรงนี้นะครับเหมือนเขาจะปิดไปนะครับ เรานะครับมาเล่นน้ำรอก่อนนะครับ ตรงนู้นเหมือนจะมีอะไรไหมครับ เหมือนจะเป็นสักที่นะครับ ไปไม่ได้นะครับ คนชนะก็มีผมรวมไปด้วยนะครับ มินิเกมต่อไป รอนะครับ มีมินิเกมต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ เป็นด่านต้องเข้าเส้นชัยนะครับ 5 4 3 2 1 teleport ติ้วผมต้องหมุนมือถือนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ หมุน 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 โอ้ควบคุมยากมากเลยนะครับควบคุมยากมากเลยนะครับควบคุมยากมากมานี่ซ้าย ขวา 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 โอ้ย ยากมาก โอ้ยาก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 เมื่อไหร่มันจะลง โอ้ OMG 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 อู้อู้มาแล้ว มาแล้ว โดน โดน เร็ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ กระโดด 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 ไม่โดน ผิด ผิด เข้าร่อง เข้า ชนกำแพง ชนกำแพง ชนกับ เข้าไป เข้าไป วิ่ง ชนอีกแล้วครับ ระเบิด ระเบิด ปุ๊บ ตกใจเลยนะครับ โอ้ แพ้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ